สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Midnight Barista นะคะ วันนี้เบลจะพาทุกคนไปรู้จักกับ LIVID Coffee Roaster นะคะ วันนี้จะพามาดู One Production Day ของ LIVID Coffee Roaster แล้วก็เดี๋ยวจะมีคุยกันเล็กๆ น้อยๆกับคุณเอ็มนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณเอ็มเป็นเป็นใครมาจากไหน แนะนำตัวหน่อย ขอแบบโลกจัก
เอ็มครับเออแล้วก็ตอนนี้เราเป็นคนคั่วของ LIVID Coffee Roaster ครับในทีมจะมีสามคนครับหน้าที่ที่ผมทำหลักๆก็คือเป็น bean buyer แล้วก็เป็นคนคั่วด้วยครับผม
อยากให้เล่าว่า routine วันหนึ่งที่ต้องมาคั่วกาแฟเราทำอะไรบ้าง
จริงๆมันจะเริ่มตั้งแต่ก่อนวันที่เราจะเข้ามาคั่วคือเราจะรวบรวมออเดอร์ของทั้งหมด เช่นว่าอ่าโอเคอาทิตย์นี้มีใครสั่งกาแฟเราเท่าไหร่เราก็จะรวมรวมรวมมาว่าเราต้องคั่วตัวไหนกิโลกิโลกิโล พอเช้ามาถึงเราก็จะชั่ง bean เตรียม green bean ทั้งหมดที่เราจะต้องคั่วในวันนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ on เครื่องแล้วก็เริ่มคั่วกาแฟ แล้วมันก็จะ run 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 ไปเรื่อยๆครับระหว่างนั้นคือคนในทีมเราเนี่ยก็จะเตรียมถุงเตรียมอะไรเพื่อที่จะแพ็คลงกล่องส่งของตอนแบบตอนเย็นๆหรือว่าตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยระหว่างนั้นมันก็จะมีการ test กาแฟไปด้วยว่ากาแฟที่เราคั่วไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเราจะต้องปรับโปรไฟล์ตรงไหนไหมอะไร
อยากจะให้คุณเอ็มแนะนำ LIVID Coffee Roaster เป็นสามคำสั้นๆ
ซิ่งเปรี้ยวซ่า
กวนตีนดีเนาะ
ครับ
เมื่อกี้เห็นเป็น blend ที่ชื่อว่า Forward Rogue กับอีกอันหนึ่งเจ้า
โจก็คือจริงๆมันจะมี seasonal blend สองตัวปวดโบก็คือเท่จนนะครับนั่นก็คือเราเลย ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมก่อนหนึ่งคือเรามั่นใจว่าเราเท่แล้วมั่นใจว่าเราจนด้วยประมาณนั้น ขวดโบมันก็จะเป็นแบบกาแฟ modern เอสเปรสโซ่มันก็จะไม่เหมือนแบบเอสเปรสโซ่ที่แบบไหลสวยๆหรือว่าแบบเออมีความเหนียวเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็จะใสๆวิ่งวิ่งสำหรับคนที่ทานเอสเปรสโซ่จะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยทำไมกาแฟตัวนี้มันแบบไหลเร็วจังอะไรเงี้ยก็ปกติเป็นเรื่องปกติ ซึ่งจริงๆสิ่งที่เราต้องการจากมันคือการทำให้มันหวานและทานง่าย กินง่ายไม่ต้อง intense มากอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้คนกินเอสเปรสโซ่ได้ง่ายขึ้นนะมันไม่จำเป็นต้องขมหรือ intense เลยนะนั่นคือส ที่เราชอบกินกันส่วน Dodge มันเป็น seasonal blend ตัวหนึ่งที่น้องคนหนึ่งเขาคิดชื่อขึ้นมาเหมือนกับว่าเวลาที่เราให้คำปรึกษาเรื่องแฟนกับเพื่อนแล้วสุดท้ายเพื่อนกลับเป็นเหมือนกันสุดท้ายเราก็คือจะเป็นเหมือนกัน
อันนี้คือเป็นที่เข้ายัง
ก็เหมือน มันก็เลยเหมาะกับช่วงช่วงที่เราเราคิด blend ใหม่ได้พอดีตัวนี้มันจะค่อนข้างหวานแล้วก็ balance กว่าขวดโบเค้กหนึ่งก็คืออ่อนละมุนกับคนที่เจ็บปวดที่ให้คำปรึกษาเพื่อนมาถือว่าปลอบโยนได้ดีอารมณ์ประมาณนั้นคือเป็น seasonal blend สองตัวที่ร้าน
ใครสนใจก็ลอง เข้าไปที่เพจ Facebook Livid Coffee Roaster นะคะ
ใช่ ครับ ถ้าสั่ง subscription box ที่เป็นแบบ single origin สองตัว อันเนี้ยส่งฟรีก็คือจะได้กล่องด้วยได้โปสการ์ดด้วยแล้วก็กาแฟก็จะเปลี่ยนทุกเดือนอารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นกล่องที่น่าสนุกสำหรับคนที่แบบชอบกินกาแฟใหม่ๆแปลกๆเราก็จะหากาแฟใหม่ๆมาให้ตลอดเวลา
ปกติแล้วนอกจากคั่วกาแฟนอกจากกินกาแฟแล้วชอบทำอะไรงานอดิเรกอื่นมีไหม
คือเมื่อก่อนการ กินกาแฟมันก็เป็นงานอดิเรกพอตอนนี้มันเริ่มเป็นงานประจำแล้วก็เลย อ๋อโอเคเราต้องหางานอดิเรกใหม่สินะพวกนี้ที่ทำเยอะๆอาจจะเป็นแบบฟังเพลงอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเหมือนกับ ทุกคนก็ต้องอยู่บ้านเยอะเนาะช่วงเนี้ยแล้วทำอะไรมากไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะหาเพลงใหม่ๆฟังทำ playlist อะไรเงี้ยอ่านหนังสือบ้างนิดหน่อยเคยพยายามจะปลูกต้นไม้แต่ว่าไม่รอด
ตั้งแต่คั่วกาแฟมาเนี่ยคิดว่า element อะไรสำคัญที่สุด
Green bean green bean น่าจะเป็นของที่สำคัญที่สุดอย่างอื่นรู้สึกว่าไม่ยากมากเท่าเท่า green bean เลยการจะหา green bean ที่ ดีมากๆสักตัวหนึ่งมาคั่วน่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในในกระบวนการทั้งหมด ในหนึ่งปี
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะเมื่อไหร่จะรวยคะ
เป็นคำถามที่ก็ยังถามตัวเองอยู่ว่าว่าเมื่อไหร่จะรวยก็คืออยากรวยแล้วเหมือนกันแต่ว่าทำอยู่ดูแล้ว ไม่น่าจะรวยได้ ยังไงก็สนับสนุนได้ครับก็แบบอยากให้แบบเอ่อ Livid มันเติบโตและยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ช่วยกันซื้อครับ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเลยทำมือสิ หนึ่งสองสาม
แค่นี้แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้พอ อ๋อโอเค อยากฝากอะไรกับเพื่อนๆไหม
ฝากเพจ Livid Coffee Roaster ครับแล้วก็กล่องช่างบ็อกสำหรับคนที่อยากจะได้กาแฟใหม่ๆก็ยังไงก็มาถามกันได้ว่าชอบอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราจะลองเลือกให้แล้วก็มันมีโปรเจกต์ใหม่ๆสองโปรเจกต์ก็คอยติดตามผ่านเพจ Livid ได้ครับช่วงสิ้นปีแล้วก็ต้นปีหน้ามีอะไรสนุกๆแน่นอนประมาณนั้นครับ
อืม
โอเค
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน อย่าลืมตาม LIVID Coffee Roaster แล้วก็ YouTube Midnight Barista ด้วยนะคะ เย้ tie-in กันเข้าไปขอบคุณค่ะ อยากกินเอสเปรสโซ่อ่ะ
ได้ครับ
ไหน เดี๋ยวจะกินโชว์หน้าก่อน
กินโชว์หน้ากล้องด้วย โอเคเดี๋ยวไปทำแฟน
ชิมสิ หวานกินง่ายมาก อันนี้ น้องเอ็มนี้เป็นอะไรอะ
แม่เทวีเชียงราย
เชียงราย
แล้วก็โทฟีเชียงใหม่ กัลยาณิวัฒนา
อันนี้กาแฟไทยเหรอ
ใช่กาแฟไทย
สองอันเนี้ยนะ เชดเออ อร่อยนะแล้วฉันไม่รู้สึกว่ามันเหมือนไทยแบบไทยไม่มีรสชาติอะ
อืม
แต่มันเป็นไทยแบบมีรสชาติอะ
ธรรมดาบอกแล้วว่าการหา green bean มันเป็นเรื่องยากยังไงบ้าง
อืม อืม อร่อยดี